ถ้าเรามีโมโตชนะคือโมโตเป็นที่หนึ่งของสาย
เชิญเลยครับเจ็ดคนแรกของทั้งสองทีมครับเชิญครับ
นี่คือทีมของสนามนี้
เจ้าบ้าน น่าจะเจ้าบ้านแหละ เทียนคูณนี่นี่แหละเจ้าบ้าน
เขามีนะ โคราชซุปเปอร์ลีก อยู่สนามเนี่ย ออกไป เอ้ก่อนเราเข้ามา เป็นปักธงชัยยูไนเต็ดกับขามสแกแสง
แปดแปดแปดแล้วจะเสร็จแล้วมั้ง
แข่งกี่ควอเตอร์ประมาณ ก็ก็เหมือนเดิมอ่ะสองครึ่ง ครึ่งละสี่ห้า
สี่สิบห้าก็ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทีมแล้วนะที่ไปบิ๊กเลยนะ
บีเอ็มแปดสิบแปด
อาจจะแข่งในคู่สุดท้าย
ครับเกมเริ่มแล้วครับตอนนี้ครับ เฟมิลี่ในชุดสีฟ้าครับสีน้ำเงินนะฮะ พบกับ โมโตคาเฟ่ครับ โมโตคาเฟ่ แม่ยิงจังหวะนี้ทักทายก่อนเลยครับบอลข้ามคานออกไป ยกมาจังหวะนี้ครับโมโตคาเฟ่ เฟมิลี่ มันเริ่มยังไงเฟมิลี่เฟมิลี่มาแล้วไหลเข้ามาด้านในโอ้ย เออทักทายได้น่ากลัวเลยครับ มาต่อครับ โมโตคาเฟ่ ยกไปจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อย กลายเป็นโมโตคาเฟ่เอ็ก เอฟ ซี ดอนชมพูครับยิงขึ้นนำเป็นไม่ได้ไปแล้วครับตอนนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับ เอาแล้วครับแบบนี้ครับเอาแล้วครับ สกอร์มาแล้วครับ มีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของแฟมิลี่ครับ แฟมิลี่ไหลมาครับแม่ อุ้ย อุ้ยระวังครับระวัง จังหวะนี้เข้าด้านหลังครับ กรรมการมาได้เข้าด้านหลัง ไหลมาครับ ขอไป หลอกสวยครับ ใส่ก้อยกลับไปครับ ต่างโซนกันไปครับตอนนี้ ไม่เร่งแล้วตอนนี้ประตูเฟ่ครับ นำแบบนี้แล้วสกอร์แบบนี้นี่เข้าไปที่หนึ่งในสายแล้วครับสองนัดหกคะแนน จะปล่อยให้กับแฟมิลี่ครับกับอีกหนึ่งทีมนี่ต้องไปลุ้นกันแล้วครับ ก็จะเป็นธนวัฒน์กับแฟมิลี่นะครับจบแบบนี้ต้องไปวัดกันเองแล้วไปเสียหน้าประตูโอ้โหเกือบโดนครับ เอ เดินเร็วมาระวังครับ หลอกสวยเอาแล้วตอนนี้ ยกเข้ามาแล้ว เสาสองก็ไม่ทันครับจังหวะนี้ อยากได้อยู่ครับ พอเข้ามาด้านใน เอาเลยอุ้ยอยากได้อยู่โอ้ปั๊มครับแม่มีเสียงนกหวีดเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นบอลของแฟมิลี่ โอ้ขอออกบอลอย่างยากครับตอนนี้ครับเดี๋ยวบีบสูงแล้วครับ ใช้ความเก่าแล้วครับตอนนี้ครับคุมเกมอยู่ครับสำหรับในโมโตคาเฟ่ Family นี่พลังหนุ่มแล้วมองดูในสายตาตอนนี้นะ ยิงไงแล้ว แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้เหนียวครับผู้รักษาประตูของโมโตคาเฟ่โอ้ไปดูอีกแล้วครับบอล สองลูกแล้วนะข้ามไปดูนะ เปิดบอลยาวๆมาแล้วตรงนั้นโอ้ยเกือบได้ครับโอ้โห โอ้โห จังหวะบอลจังหวะนี้ครับ ยกมา เอาแล้วครับ ลูกเรา ได้เปรียบ แล้วกรรมการ โอ้ย้อนกลับมาให้ใบเหลืองผู้เล่นของโมโตคาเฟ่ครับจังหวะนี้ครับปล่อยไปแล้วย้อนแล้วไม่ได้เปรียบย้อนกลับมาให้ครับ ย้อนกลับมาให้กับจังหวะนี้ครับ บอลมาแล้วครับบอลมาแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้ มา โอ้ย ยังไม่ได้ครับ ถูกเข้ามาใหม่ครับ ขอมา อุ้ยเอาแล้วยังได้อยู่ครับโมโต โมโตเอาแล้วครับแฟมิลี่ได้ แฟมิลี่ แล้วยิงไกลโอ้ ไปโดนอีกแล้วครับ โอ้ครับแต่ไฟไฟสนามใช่ไหมครับ ไฟสนามน่าจะ เดี๋ยวฮะมีจะเปิดไปหรือยังไงฮะ กรรมการสายตาเริ่มไม่ดีแล้วครับไปสนามครับ <laughs> ใส่โอ้ยโอ้ยเกือบเข้าประตูครับแม่ โอ้ เกือบไปแล้วครับดีแล้วเป็นพุทโตโกครับโอ้โห โอ้เอาแล้วครับกลายเป็นเสียติมุมครับ เอายังไงครับ บอลเตะเข้ามาเลยครับเตะเข้ามาเลยครับโอเคครับเตะเข้ามาเลยเดี๋ยวรอบอลแป๊บนึงครับบอลบอลมาแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เก็บบอลให้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับทางฝ่ายจัดเรากำลังจะเปิดไฟให้ครับรอสักครู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดไฟให้รอสักครู่ โอเคครับโอเคครับหลังจากจบคู่นี้ครับทำการเปิดไฟครับแหม คู่นี้อยากได้แล้วโอ้โห ยังเซฟครับยังเซฟ ยังครับยังไม่หลับขยับมาเซฟเลยครับแบบนี้ อูลงลง อืม
ไหวไหมลูกลมดีไหม เอาออกไหม ถ้าออกกลัว ถ้าฝนมามันก็กันไม่ได้ ทำไปทำไปเดี๋ยวลุงลุงมากันให้ ไม่ไปแล้ว โอ๊ตโอ๊ตผมไม่ลงแล้วลูก
ไม่เดี๋ยวรอ
รอเป็นแป๊บ
ฟ้าฟ้าด้วย
ฮะ
ฟ้า
ฟ้าไม่แป๊บๆนี่แหละถ้าจะเอาออกกลัวฟ้า นี่แหละจำได้ปะ
ใช่ปะ
ถามแล้วประตูตรงนั้น ผมตรงนั้นไป
ฟ้าอะไร มันฟ้าอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แก้เลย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  แก้ตรงนี้แก้ตรงนี้
เอา
เอาออกไม่เอาเลยอันตรายอันตราย มันจะโยกแล้ว ดูแล้วเราจะไงวะ ถ้าออกเนี่ยถ้าฝนตกมาเราถ่ายไม่ได้เลยนะ
แล้วเราก็ไปถ่ายด้านล่างเลย
เดี๋ยวนะ
ลมมากัน
ลมมาแล้วดิ
ต้องหุบก่อน
ไปก่อนนึงเหรอวะ โอเค
เดี๋ยวมันก็มา
นี่ไม่ใช่พ่อจำ
พ่อช่วยจับไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเราหาปัญหา หรือเราจะปล่อยเลยว่าปล่อยให้มันตกไปเลย เอาออกเลยไหม
อ๋ออ๋อ
ฮะ หุบได้ หุบไปก่อนดีกว่าเนาะ ถ้ามันตกเราค่อยกลางเนาะ เออถ้ามันตกก็ปล่อยเลยเพราะว่าลมมันแรงไหมกลัวมันเอาเรื่องร้านไปด้วยนี่แหละปัญหา เออเนาะ ไม่ต้องซีเรียสหรอก เสียวอ่ะ ลมมันแรงเลย
เหมือนเนี่ยที่ผมอยู่
นะ
เหมือนอยู่ที่ของจานตอกนะ แบบนี้นะ
ใช่ไหมแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหดีบีบบีบไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ลมดี
ป้าไม่เอาลงข้างล่างก่อน
นะ
เอาลงไปข้างล่างก่อน
ลงไปข้างล่างเลยเลย เกี่ยววะเนาะ เอาลงก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ลมมันแรง เออไฟมาแล้วจับให้หน่อยครับสักครู่โอ้ขอบคุณมาก ไม่กล้าพับข้างบนแล้วเดี๋ยวมันนั่น นางร้านมันโยกใช่ไหมครับมันยุบไหม เอียงแล้วเหรอครับ
เรียบร้อย
โอ้มันยุบแล้วนะ ดีจนตอนนี้บีบไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันโยโย่มีด
อุ้ย
โอ้ไม่เอาไม่เอา ใจเย็นใจเย็น อ่าจะต่อต่อต่อเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก แข็งอีกข้างหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกสมอมีอยู่ เดี๋ยวดึงทางนี้ไปให้
โอ้จะโยกก็ไม่บอกเลย
เอาเข้าไปก่อนในช่วงนี้เอาเอางี้ก่อน เราไม่ได้เอาอะไรรองมาแม็ก มันเลยยุบ หลังมันยุบเฉยๆ
ลงไปนี่ก่อนไหมล่ะลุงป๋า
ฮะ
ลงไปเอาของใส่ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนั่นนะเดี๋ยวค่อยจบกูนี้ก่อน
เฮ้ยเสียว
ใจอยู่แต่ตุ่มอะ ใจตกไปอยู่แต่ตุ่มอะ
เดี๋ยวค่อยลงมา จบคู่นี้แล้วค่อยลงมาแล้วค่อยเรามารับใหม่
นึกว่าจะล้ม
โอเค
ไม่โยกเลยใช่ไหมพ่อ
ฮะ
ไม่โยกเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่โยกเลยใช่ไหม
ไม่โยกเหรอ
ไม่โยกเลยใช่ไหม
ไม่โยกเลยไม่โยก ไม่โยกหรอกลูก มันเอียงเลย เดี๋ยวจบคู่นี้ค่อยลงมาเดี๋ยวค่อยเอาอะไรมาลอง
แล้วพ่อก็ไม่บอกเลย
ฮะ
แล้วพ่อก็ไม่บอกเลย
ลืมลืม นึกว่าจะยกไหวหรือว่ามันจะเบาเลย
อ่าหมดแทบขมำ
ได้ได้ได้จิ้ม
ข้างบนเลย ถ้าเขาเรียกอะไรวะ ถ้าฝนมาอะไรมาเราลง ของเตรียมพร้อม
เดี๋ยวมัดรอก่อน มัดรอไว้เลย
พัดลมแบบนี้ไม่น่าไม่น่าต้องได้ใช้ มันเอียงไปทางไหนทางนู้นใช่ไหม
มันเอียงทางนั้น
ใช่
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ที เอส Sport กับผู้ใหญ่เฉลิมศรีครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ เตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปครับ
กินข้าวมาแล้วเหรอ
อีคิกจังหวะนี้ของโมโตคาเฟ่โอ้โห สกอร์ตอนนี้ สองศูนย์นี่ฮะ ครับสองศูนย์อยู่ตอนนี้ครับแหมเล่นสบายแล้วครับตอนนี้ครับดอนชมพูครับ หรือโมโตคาเฟ่นี่แหละครับ ก็คงสกอร์แบบนี้ก็เข้าเป็นที่หนึ่งในสายครับไปยืนรอในรอบที่สองแล้วครับ รอบที่สองนี่เริ่มต้นนี่น่าจะไม่เกินตามเวลาแบบนี้ก็ประมาณน่าจะเป็นสองทุ่ม รอบสองผมว่าน่าจะได้เริ่มแล้ว นี่ก็โอ้โห หกโมงครึ่งนะ
รอบสองทุ่มไม่ยอม สองทุ่มจริงๆรอบสองอะ รอบสองสองทุ่ม
ครึ่งเดียวตลอด สองครึ่งไม่ได้ ก็จะสองครึ่งก็เป็นรอบชิงรองอะไร
<laughs>
จะรับ
ผมที่บ้านก็อย่างมากก็ต้อง ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่าแกส่งให้ดูเมื่อเช้าด้วยว่าโปรแกรมมีเกมมือส่ง
ฝั่งนี้มันอ้อมเราแล้วเนี่ย ฝั่งนี้
โอ้ แถวนั้นก็แถวโนนสูง
อืม ดูแถวฝั่งบ้านพี่ สว่างจัด <laughs> ไปดูดู
ฝั่งตลาดดูดิ ฝั่งตลาด น่าจะไปไหม
มันมีไอ้ของใครวะที่ดูมามันแบบ เขาเรียกมันทำเป็นร่มแบบร่มใหญ่อะ มันปลิวไป
มากันแล้วตอนนี้ครับเอาแล้วครับตอนนี้คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ คู่ต่อไป ที เอส Sport ครับกับผู้ใหญ่เฉลิมศรีครับในคู่ต่อไปครับ
มันได้แบบไปแค่ร่มอะมันแบบทั้งนั่งร้านอะยกไปหมดอะ
โอ้ มีใครไปให้คำมั่นสัญญาที่ไหนหรือเปล่าครับแถวนี้ อาจารย์ไพวัน
คนนี้ใช่ไหมคนนี้แหละผมว่าตัวดีเลยครับเนี่ย
อุ้ยตรงเราก็โดนนั่นน่ะ
เราดูเราโดนอ้อมเลย
ไฟดับเหรอ ไฟดับครับเนี่ย
แต่ไฟบนนี้ดับตั้งนานแล้ว
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟดับหรือเปล่า ไฟดับเหรอแม็ก
ดับนานเหรอ
ปลั๊กไฟมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ดูดูให้หน่อยครับนะครับสายดำนะครับเนี่ย ดูดูให้หน่อยครับ เดี๋ยวกล้องจะดับไปด้วย สายดำนี่ครับแต่สายนี้เราใช่ครับ
เดี๋ยวลง
สายดำเรานี่แหละครับ
ไปก่อน ต้องลงก่อน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ฮะ
นี่ต้องให้พี่ลงก่อนไม่งั้นมันโยกลงไปตรงนี้
จบเกมเรียบร้อยครับแหมคู่นี้ครับ
ไม่ไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวพี่ลงไปก่อน
โอเคครับหลุดแล้วครับหลุดหรือไฟดับ ติดไหมติดไหมแม็ก
ยังเหรอ